กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับ OverBloodTV อีกแล้วนะฮะ ก็ ผมไม่ได้ลงคลิปมา แปด วันเพราะผมไปทำงานอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เป็นหวัดสองวันฮะ ก็เลยพักตัวอยู่พักหนึ่งเลย วันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อของตัวใหม่ในเกม Overwatch2 นั่นเองนะฮะ Overwatch สอง Overwatch ต้องพูดให้มันชัดเจนนะ Overwatch วันนี้เรามาอยู่กับตัวที่มีชื่อว่าคิริโกะครับผม คือตัวใหม่นั่นเองนะฮะ ก็ผมได้ปลด Battle Pass แล้วนะฮะ เป็น skin นี้เลยเฟี้ยวมาก สวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทดสอบเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเข้ามาที่ระบบ training ฮะ แล้วก็ไปที่ Practice Rate นะฮะ ก็คือไปฝึกนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายทั้งหมดเลยเกี่ยวกับตัวน้องคิริโกะนะฮะ โอเคครับ เรามาสู่หน้าตัวเกมแล้ว อาจจะโหลดช้านิดหน่อย เพราะเครื่องก็ไม่ได้ดีนะฮะ ตอนนี้ ก็ส่วนคิริโกะเนี่ยจะมี skin อีก skin หนึ่งนะฮะ ก็คือเป็น skin ที่พื้นฐานนะฮะของผมก็จะมีแค่สอง skin นี้เท่านั้น แล้วก็จะมีอีก skin หนึ่งที่เป็นชุดเหมือนชุดเครื่องแต่งกายแบบอ่าชุดแบบเหมือนกับอะไรอะแบบฮิปฮอปอะครับ แต่ว่าชุดนั้นเนี่ยจะต้องไปเอาจาก Twitch นะฮะ แต่ผมไม่ได้ไปเอานะ ผมไม่ใช่นักสะสม skin นะ ส่วนใครที่เป็นนักสะสม skin สามารถเข้าไปทำการดู Overwatch ใน Twitch ที วี ได้นะฮะ ก็คือถ้าเข้าไปใน Twitch ที วี เนี่ย แล้วมันจะมีขึ้นว่า Overwatch นะฮะ เขียนเลย Overwatch2 เข้าไปค้นหาได้เลยฮะ แล้วมันก็จะมีให้กดลิงก์เพื่อให้เราเนี่ยใช้ตัว Twitch ที วี เนี่ยตรงเนี้ยมาลิงก์กับตัว Battle dot net ครับผม แล้วเราก็จะได้ skin นั้นมานะฮะ แต่ก่อนที่เราจะได้เนี่ยเรามี quest ก็คือเราจะต้องทำการดูคลิปให้ครบนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่รู้ประมาณกี่ชั่วโมงนะฮะ หรืออาจจะหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้ครับ โอเคครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะ ก็คิริโกะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะพลิ้วมากนะสำหรับตัวใหม่ในสาย heal นะ โอเคครับ เรามาดูที่ skill นะฮะ skill แรกนะครับผม คลิกซ้ายนะ คลิกซ้ายคือการ heal นะ เดี๋ยวเราไป heal ครับ ก็การ heal คลิกซ้ายนะ นี่ฮะ ก็จะมีแผ่นยันอยู่ห้าแผ่นนะ ในการ heal ก็กดคลิกซ้ายฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ฮิวได้ไม่แรงมากนะฮะอยู่ขั้นปานกลางนะฮะ แต่ความพิเศษของตัวนี้มีความพิเศษอยู่นะฮะ ก็คือมีดคู่ในนะฮะมีดคู่ในเนี่ยเวลาเรายิงที่หัวนะฮะของศัตรูนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ชัดๆเลยฮะ นี่ฮะตรงหัวนะเป๊ะๆเลยนะคลิกขวา ก็คือคลิกขวาเข้าหัวเป็น damage crit แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือสามเมตรตายเลย ถ้าเป็น bot แบบไม่มีเกราะแบบนี้สองเมตรตาย แต่ถ้าเป็นแท้งสามเมตรตายเลยคือจบชัวร์ๆเลือดสองร้อยไม่ต้องพูดถึงครับเข้าหัวอย่างนี้สองเมตรตายชัวร์ฮะ โอเคครับเรามาที่ skill ต่อไปฮะ skill ultimate ก็คือ skill ปล่อยน้องหมานะฮะ ก็เมื่อเราอัญเชิญน้องหมาออกมาเนี่ยจะกลายเป็นทางตรงฮะเดี๋ยวขออนุญาตฆ่าเพื่อที่เอา ulti ก่อนนะฮะ โอเคฮะ โอเค สักครู่นะแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมไม่ค่อยมีเวลานะฮะผมจะไม่ตัดเลยแต่อย่างใดนะฮะโอเคครับมาดู ulti ฮะ ulti ฮะ จะเห็นว่าเป็นหมาออกไปนะฮะ นี่ฮะเป็น skill หมาเรียกหมาออกไปนะฮะ เราก็จะเพิ่มทั้ง การสถานะเพิ่ม การ reload นะฮะการแบบการยิงอะไรพวกนี้ครับ ให้ไวขึ้นนะฮะ แล้วก็จะเพิ่มการรี cooldown skill ด้วยนะฮะ เอาอีกรอบนึงฮะ อาจจะช้าหน่อยฮะแต่ว่า ถามว่าได้ผลไหมมันก็ดีนะผมส่วนตัวแล้วผมคิดว่า skill ของคิริโกะเนี่ยมันมันมีผลมากเลยนะตอน teamfight อะถ้าสมมุติว่าเราใช้ดีๆอะ ตอน teamfight เรามีโอกาสชนะมากๆเลยนะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราแบบเป็นเกนจิอย่างเงี้ยหรือว่าเราเป็นตัวแบบ อ่า พวกแม็กคีอะครับ เราจะสามารถยิงได้ไวมากๆเลยนะ เนี่ยฮะ ปล่อยไปแล้วฮะวิ่งไวขึ้น ปุ๊บปา skill delay ไวขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะ ปาไวขึ้นอะไรไวขึ้นหมดเลยฮะ มีการฮิวเล็กน้อยด้วยนะฮะแล้วก็จะสามารถแบบ รักษาได้ตลอดเวลาก็คือ แบบ การที่เราติดเอฟเฟกต์สถานะพิษหรือสถานะผิดปกติเนี่ยเราสามารถแก้ได้โดย skill นี้เลยนะฮะก็คือ skill ulti หรือ ultimate นั่นเองนะฮะ โอเคครับไป skill ต่อไปครับผมคือ ability นะฮะ Swift Step ครับผม เวลาเราเจอเพื่อนอย่างเงี้ย สมมติเราแบบเฮ้ยเราเจอศัตรูอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บอ่ะแล้วเพื่อนอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยหรือไม่ก็อยู่ไกลหน่อยอ่ะ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ อยู่ในระยะแค่ประมาณครึ่งต่อครึ่งของขอบเองนะครับไม่ไกลมากประมาณนี้ เรากด shift ไปฮะ เรียบร้อยครับ เป็นการ teleport มาฮะ นะฮะ เป็นการ teleport มา คือดีนะครับ ดีมากๆ ดีกว่าเมอร์ซี่ เมอร์ซี่คือเหมือนกับแค่เกาะไปใช่ไหมฮะ แล้วก็บินได้ถูกไหมฮะ แต่เมอร์ซี่ก็มีโอกาสโดนยิงฮะ นี่ก็เหมือนกันครับ อันนี้ทะลุ map ได้ฮะ ก็คือสามารถทะลุเนี่ย ทะลุเสาได้เงี้ย ปุ๊บ ทะลุเสาฮะ เป็นไง อันนี้คือดีนะฮะ อันนี้ข้อแรกนะฮะ โคตรดีเลยฮะ ข้อต่อไปครับ ของของดีในตัวนี้ก็คือการล้างสถานะครับ กด E ฮะ ปาหินก็เหมือนเหมือนเหมือนหินอะไรสักอย่างเหมือนดอกบัวนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เมื่อปาลงไปเนี่ย มันจะทำให้สถานะผิดปกติทุกอย่างโดนลบหายไปฮะ เนี่ยฮะ ปาไปฮะ แล้วก็มีฮิวเล็กน้อยนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือสำหรับ ability ของเจ้าตัวคิริโกะนะฮะ แล้วก็ passive ของตัวคิริโกะนะครับ ก็คือเมื่อเราอ่าฮิวปกติเนี่ย support ทุกตัวจะมีฮะ เวลาเราฮิวปุ๊บฮิวตัวเราก็จะฮิวไปด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะรับกระสุนนะ โอเค นี่เรารับกระสุนนะฮิวครับ เนี่ยฮะ เราเราฮิวขึ้นมาเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ เราฮิวตัวไหนเราก็เพิ่มฮิวฮะ แล้วก็เรายังมีอีกอันหนึ่งครับ passive อีกอันหนึ่งที่โคตรจะดีสำหรับตัวละครญี่ปุ่น ก็ passive นี้ก็คือการไต่กำแพงฮะ แบบนี้ฮะ <laughs> การไต่กำแพงเนี้ยมีไม่กี่ตัวฮะ ที่ผมจำได้ก็จะมีฮันโซ เกนจิ แล้วก็น้องคิริโกะฮะ ที่เป็นตัวละครญี่ปุ่นฮะ ประมาณนี้ฮะ ก็สำหรับตัวคิริโกะแล้วเนี่ย เวลาเราเล่นจริงๆเนี่ย ต้องฝึกเล่นเยอะมากนะ ผมคิดว่าเพราะว่าเราต้องพยายามบริหารพวกเนี่ย ต้องเรียกว่าไงอะใบบินนะ ผมเรียกเรียกยันนะเมื่อก่อนอตอนช่วงแรกผมเรียกยัน เดี๋ยวนี้ผมมักจะเรียกว่าใบบินแทนละ <laughs> โอเคครับ ก็สมมุติถ้าเราบริหารดีเนี่ย เวลาเพื่อนมาเนี่ย เราก็สามารถฮิวได้เรื่อยๆนะฮะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องดูด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามใช้สถานะอะไรมาอย่างเงี้ย ปุ๊บปาปั๊บ ล้างสถานะ เพื่อนแบบจะตายแล้ว โอ้โห สมมติว่าเพื่อนจะตายแล้วก็ warp heal ฮะ พยายาม heal หลังเพื่อนแทงอะฮะ ถ้าเรา heal หลังแทงก็คือแบบแทงแทบจะไม่ตายเลยนะ โอกาสตายน้อยมากครับ โห แล้วยิ่ง ulti นี่แล้วดูฮะ ulti แบบดีมาก ก็คือปล่อยปุ๊บเพื่อนล้างสถานะ ตีไวขึ้น เป็นไงวิ่งไวขึ้น เป็นไง ดีรอบด้าน แถมปีหนีได้ด้วย เป็นไงเฟี้ยว คือแบบเฟี้ยวแบบตัวนี้ไม่ต้องพึ่งใครก็ได้ สมมุติว่าไปอยู่กับคนยิงแม่นๆอ่ะ เข้าหัวทุกเม็ดอย่างเงี้ย บับบับปุ๊บ คือฆ่าคนได้แบบสบายเป็นตัวซับที่น่ากลัวมาก ถ้าสมมุติว่าคนเล่นเก่งๆแล้วแบบคนที่มีฝีมือในการปาอย่างเงี้ย เป็นตัวที่เหมาะสำหรับแบบคนที่แบบใจเย็นแบบใจเย็นมากๆแบบไม่ใจร้อนแล้วแบบแม่นด้วยนะเข้าเข้าที่หัวแบบโบ๊ะๆเลยนะ ถ้าเขาเล็งดี ชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกับฮันโซฮะฮันโซก็คือยิงเข้าหัวก็แตก ยังไงนัดเดียวก็แตกถูกไหม นี่ก็เหมือนกัน ถ้าปาหัวตัวที่แบบเลือดสองร้อยอ่ะสองสองทีก็ตายแล้วครับเนี่ยชิวจัดอ่ะ แต่ผมปาไม่โดนเลยอ่ะโอ้ยผมผมกากจังเลยโอ้ยผมขอโทษครับผมกาก โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะแล้วก็มีเรื่องอยู่อย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้แจ้งทุกคนนะฮะ ก็การที่น้องๆเห็นว่า พี่อ่าแบบยังไงอ่ะคนดูหายไปเยอะมันมีเหตุผลอยู่สองประการนะฮะหนึ่งฮะตอนนี้พี่ถูกปิดการสร้างรายได้ไปแล้วนะฮะ ก็ การปิดการสร้างรายได้เนี่ยมันหมายความว่าไง ก็คือต่อให้ผมทำคลิปยังไงผมก็ไม่มีทางได้รายได้นั่นเองโอเคครับจาก YouTube ผมไม่ได้เลย นะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุอันใดหรือว่าเป็นเพราะลิขสิทธิ์ตรงไหน นะฮะแต่ จากที่ผมไปเช็คเนี่ยคือเหมือนกับว่ามันมีคลิปที่ค้างแล้วผมลบออกไม่หมดที่มันเป็นลิขสิทธิ์สมัยก่อนเนี่ย ช่วงต้นที่ผมไลฟ์บนโทรศัพท์อะครับ ผมก็ยังต้องไปลบคลิปออกพอผมไปลบออกปุ๊บ มันก็ยังไม่หายทำให้ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะ แล้วก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะปิดการมองเห็นของผมนั่นเอง เพราะไม่กิดอ่าเพราะว่าพอเวลามันปิดการมองเห็นของผมเนี่ยมันก็ทำให้คนที่ เลื่อนอ่าเลื่อน YouTube เนี่ยผ่าน นะฮะไม่สามารถเห็นผมได้นะฮะก็เหมือนกับแบบ อ่าสมมุติว่า ผมเนี่ยอ่าดู YouTube อยู่เลื่อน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 อยู่อย่างเงี้ย ก็จะไม่เจอหน้าคนใหม่ๆเลยฮะจะเจอแต่หน้าคนเดิมๆ ดาราอะไรประมาณเนี้ยฮะ หรือคนที่แบบดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็น ปกติ ก็คือผมก็จะไม่เห็นเลยนะฮะ ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดูด้วยนะฮะโอเค ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า see you ครับผม